สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ อาตมาภาพพระสุพจน์ ธรรมะกับพระธุดงค์ได้นำเอา พระวินัยปิฎกเล่มที่แปด ฉบับหลวง วันนี้จะนำเอา สูตรของพระวินัยมาอ่านให้ฟัง วันนี้มาอ่านมาถึงหน้าที่ ห้าร้อยแปด ก็อ่านมาตามลำดับลำดับสำหรับเรื่องของวินัย พระถ้าหากว่าไม่มีไม่มีความรู้เรื่องของวินัยก็ ไม่สามารถที่จะรักษาพระศาสนาได้เพราะว่า ศีลสมาธิปัญญา ก็คือจะต้องทำ ศีลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สมาธิก็ต้องยิ่งยิ่งขึ้นไปปัญญาก็ต้องยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง จึงจะเรียนรู้ได้ในเรื่องของพระพุทธศาสนานี้ดังนั้นก็ เชิญท่านทั้งหลาย ติดตามรายการธรรมะกับพระธุดงค์ซึ่งจะเอาทั้งพระสูตรทั้งวินัยมาอ่านให้ฟัง เรื่องของการรับประเคนเมื่อวานนี้ได้อ่านไปแล้ว ของที่เป็นเดน ก็น่าจะอ่านไปแล้วเมื่อวานอยู่ในชุดที่สิบเจ็ดวันนี้เป็นชุดที่สิบแปด อ่านนั้นอันนี้ก็แล้วกัน หน้าที่ห้าร้อยสิบ ทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรม อุบาลีการทำปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรมมีเท่าไหร่พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าดูกระอุบาลี การทำตามปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรมห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่งภิกษุในภิกษุเป็นผู้ ต้องอาบัติปราชิก เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปราชิกแต่ปฏิญญา ว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาไม่เป็นธรรมสองภิกษุเป็นผู้ ต้องอาบัติปราชิกเธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปราชิกแต่ปฏิญญาว่า ต้องอาบัติปากิตตี สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปากิตตี จัดเป็น ธรรมตามปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรม สามภิกษุเป็นผู้ ต้องอาบัติปฏิเทสนียะเธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปฏิเทสนียะแต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติทุกกฎ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติทุกกฎ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรม สี่ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ปากิตตีปฏิเทสนียะทุกกฎ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติทุกกฎ แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปราชิก สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติ ปราชิกจัดเป็นธรรมตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม ห้าภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติทุกกฎ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติทุกกฎ แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ปากิตตีปฏิเทสนียะสงฆ์ปรับเธอ ด้วยอาบัติ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปฏิเทสนียะ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม ดูกระบาลี การทำปฏิญญาไม่เป็นธรรมห้าอย่างนี้แล ทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรม ต้องขออภัยพอดี เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคนิดหน่อย อย่างนี้แหละก็คือทำตามธรรมชาติต้องขออภัย ทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรม ดูกระบาลีการทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรมมีห้าอย่างห้าอย่าง อย่างอะไรบ้างคือ หนึ่งภิกษุเป็นผู้ถูก ผู้ผู้ต้องอาบัติปราชิกเธอถูกโจทย์ ด้วยอาบัติปราชิก ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปราชิก ภิกษุปรับเธอด้วยอาบัติปราชิกจัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรมสองภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติสังฆาทิเศษปฏิญญา ว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติสังฆาทิเศษจัดเป็นปฏิญญา ที่เป็นธรรมสามภิกษุต้องอาบัติ ปาจิตตีเธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปาจิตตีปฏิญญาว่าต้องอาบัติปาจิตตี สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาจิตตีจัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรมสี่ภิกษุเป็นผู้ ต้องอาบัติปฏิเทสนียะเธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปฏิเทสนียะ ปฏิญาณว่าเธอ ต้อง อาบัติปฏิเทสนียะสงฆ์ปรับเธอ ด้วยอาบัติปฏิเทสนียะจัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรม ห้าภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติทุกกฎเธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติทุกกฎปฏิญญา ว่าต้องอาบัติทุกกฎสงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติทุกกฎ จัดเป็นธรรมปฏิญญาที่เป็นธรรมดูกระบาลี การทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรมห้าอย่างนี้แล ไม่ควรทำโอกาส อุบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไหร่หนอแล ขอให้ทำโอกาสสงฆ์ไม่ควรทำโอกาสพระพุทธเจ้าข้า ดูกระอุบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า ขอให้ทำโอกาสสงฆ์ไม่ควรทำโอกาสองค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่งเป็นอลักชีสองเป็นพาลสาม ไม่ใช่เป็นปกตะ สี่เป็นผู้พูดในสงฆ์ให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ ห้าเป็น ผู้พูดประสงค์ให้ออกจากอาบัติ เป็นผู้พูดประสงค์ให้ออกจากอาบัติดูกระบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลขอให้ทำโอกาสสงฆ์ไม่ควรทำโอกาส ควรทำโอกาส ดูกระอุบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าขอให้ทำโอกาสสงฆ์ควรทำโอกาสองค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่ง เป็นลัชชีสองเป็นบัณฑิตสามเป็นปกตะสี่ เป็นผู้พูดประสงค์ให้ออกจากอาบัติ ห้า ไม่เป็นผู้พูดประสงค์ให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ ดูกระบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ขอให้ทำโอกาสสงฆ์ควรทำโอกาส ไม่ควรสนทนาวินัย มีทั้งไม่ ต้องสนทนาวินัยด้วยต้องพยายามฟังให้เข้าใจด้วย เรื่องต่างๆไม่ควรสนทนาวินัย อุบาลี ภิกษุทั้งหลายไม่พึงสนทนาวินัยกับภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไหร่หนอแลพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายไม่พึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าองค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่ง ไม่รู้วัตถุสองไม่รู้นิทานสามไม่รู้ บัญญัติสี่ไม่รู้บทที่ตกหล่นภายหลังห้า ไม่รู้ถ้อยคำ เข้า อันเข้าสนธิกันได้ ดูกระบาลีภิกษุ ทั้งหลายไม่พึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ควรสนควรสนทนาวินัย ดูกระบาลีภิกษุ ทั้งหลายพึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าองค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่งรู้วัตถุสองรู้นิทานสาม รู้บัญญัติสี่รู้บทที่ตกหล่นในภายหลังห้า รู้ทางถ้อยคำอันเข้าสนธิกันได้ดูกระบาลีภิกษุทั้งหลายพึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ถามปัญหา การถามปัญหามีเท่าไหร่พระพุทธเจ้าข้า ดูกระบาลีการถามปัญหามีห้าห้าอะไรบ้างคือหนึ่งภิกษุถามปัญหาเพราะ ความรู้น้อยเพราะงมงายสอง เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ถูกความปรารถนาลามกครอบงำจึงถามปัญหาสามถามปัญหาเพราะความดูหมิ่น สี่เป็นผู้ไม่ประสงค์จะรู้ จึงถามปัญหาห้า ถามปัญหาด้วย มนสิการว่าถ้าเราถามปัญหา ขึ้นภิกษุ จะ พยากรณ์ โดยชอบเทียว การพยากรณ์ดังนี้นั้นเป็นความดีถ้าเราถามปัญหาแล้วเธอจะไม่พยากรณ์โดยชอบเทียวเราจะพยากรณ์แก่เธอโดยชอบเทียวดูกระบาลีการถามปัญหามีห้านี้แล การอวดอ้างมรรคผล การอวดอ้างมรรคผลมีเท่าไหร่หนอแลพระพุทธเจ้าข้าดูกระบาลีการอวดอ้างมรรคผลมีห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้าง คือหนึ่งอวด ภิกษุอวดอ้างมรรคผลเพราะความรู้น้อย เพราะความงมงายสองภิกษุมีความปรารถนาลามกถูกความปรารถนาลามกครอบงำ จึงอวดอ้างมรรคผลสาม อวดอ้างมรรคผลเพราะวิตกจริตวิกลจริต เพราะจิตฟุ้งซ่านสี่อวดอ้างมรรคผลเพราะสำคัญว่าได้บรรลุห้าอวดอ้างมรรคผล ที่เป็นจริงดูกระ บาลีการอวดอ้างมรรคผลมีห้าอย่างนี้แลวิสุทธิห้า เอาวิสุทธิห้าเดี๋ยวเอาไว้ต่อก็ ใช้เวลามาพอสมควรก็ ในสูตรนี้ก็มีหลายอย่างก็พระสุพจน์ก็ยังไม่วิเคราะห์ก็เอาไว้อ่านต่อไปก็แล้วกันเพราะบางอย่างก็ยังไม่ได้เตรียมตัวขออนุโมทนากับท่านเจริญพร